ท่าเรือซุนฮุย เรียนแขกทุกท่านวัดเสียงเสินตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของเมืองตะวันออกและถือได้ว่าเป็นศาสตร์ของทหารโซนซุยหลุย หากว่างก็สามารถไปสักการะรอเสียงเสินได้ โอเคขอบคุณคนพายเรือ ลาก่อนคนพายเรือ ตอนนี้ก็วันที่ 12 พฤษภาคมแล้วไม่รู้ว่าวายวูไหวอยู่ที่นี้หรือเปล่าและเตรียมตัวยังไง มองหาสุราที่มีชื่อเสียงในเมืองก่อน เจ้าของร้านข้าได้ยินมาว่าเจลีสุนของท่านเป็นสุราที่มีชื่อเสียงในเมืองข้าไม่รู้ว่าหม้อหนึ่งต้องใส่เงินเท่าไหร่2 ตำลึงเงิน 2 ราคาแพงมาก2 ตำลึงมันเพียงพอสำหรับอาหารหลายมื้อ เจ้าของร้านขอถ้วยมาซิมหน่อยได้ไหม ถ้วย ไม่เหมือนคนรวยและดูไม่เลอะเทอะ ท่านเพิ่งมาคทาหาโซนซุนหลุยหรือไม่ ข้าเพิ่งมาถึงวันนี้และได้ยินเกี่ยวกับชื่อเจียนลีสุนและข้าเลยอยากจะลอง มานี้สิ เชิญครับลองซิมรสสุราของเสียนลีสุน กลิ่นหอมของสุรานี้สมชื่อจริงๆ รสชาตินั้นสดชื่นและมีความหวานที่ละเอียดอ่อน และหลังจากกลืนเข้าไปแล้วกลิ่นหอมหวานในปากจะคงอยู่ชาติก่อนฉันไม่ชอบดื่มแต่ไม่คิดว่าจะได้ชิมตอนนี้ สุราสันดีสมชื่อขอหนึ่งปรอส สุรานี้ไม่พอจริงๆโปรดรอสักครู่ เสียนเรสุนหนึ่งหม้อ เจ้าของร้านสุราของท่านแพงมากจนแม้แต่เทพก็ดื่มไม่ได้ ขอตัว เสียนเรสุนเป็นที่รู้จักกันดี นอกจากรสชาติที่ดีแล้ว อีกอย่างคือมีความหนาและเหนียว แม้จะใส่กับถ้วยเซรามิกที่นิ่มที่สุดก็ต้องเลีย 2-3 ครั้งในการทำความสะอาด แต่ภายในถ้วยนี้กลับกลายเป็นแห้ง เจ้าของร้านสุราท่านแพงมากจนแม้แต่เทพก็ดื่มไม่ได้ ข้าขอถามแล้วคนละฟุ่มเฟือยจริงๆ แค่รอวันที่ 15 พฤษภาคม สงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไววูไหว ไม่เป็นไรหากินที่ถูกๆก่อน ช่วงค่ำโรงแรม ท่านครับสุราที่ซื้อจากคาถาหาโซนติงวอนและคาถาหาโซนตู้หมิงมาถึงแล้ว แต่สุรายกสีทองในคาถาหาโซนยองก็อาจจะสายเกินไปแล้วแม้ว่าจะรีบร้อนก็ตาม สุราพวกนี้ก็พอแล้วเคยชิมสุรามาก่อนไหมอันไหนดีที่สุด เท่าที่ข้ารู้เจียนเรสุนท้องถิ่นของคาถาหาโซนจุยหลุยดีกว่าเล็กน้อยในบรรดาสุราทั้งหมดสำหรับเรื่องนี้ข้าได้เตรียมสุราสันดีไว้มากกว่า30ชนิดข้าไม่เชื่อว่าเต่าเท่าจะไม่มา ไม่รู้ว่าท่านจีไปไหนคงจะดีถ้ามากับข้า ถ้าไปที่ภูเขาเซียนเงินจะพอไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถ้าอาหารและเสื้อผ้าใส่ไม่ง่ายและนางสนมในครอบครัวละลงเขากลับบ้านส่งวันส่งท้ายปีเก่าได้ไหมเนี่ย กลางคืนริมแม่น้ำคาถาหาโซนซุยหุย เทไปที่กลางแม่น้ำ เทเจียนเรสุนด้วยวิธีนี้เลยเหรอ มาแล้ว เอ๊ะ เด็กสกุลเจิ้งไม่มาดูเหมือนว่าชะตากรรมของเขายังไม่จบสิ้น จากมุมมองนี้เขาคงตกอยู่ในมือท่านแล้วแต่มันไม่มีผลอะไรกับข้า บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งดี อะไรกัน จะขออะไร แค่ให้สุรามาฮ่าฮ่าฮ่าบอกข้ามาเกี่ยวกับคำขอ รู้จริงเหรอว่าจิงจกมาจากภูเขายูรวยเข้ามาใกล้ๆให้ข้าได้เห็น ผู้อาวุโสอมตะข้าชื่อไววูเหวยหัวหน้าตระกูลไวในคาถาหาโซนติ่งเซิงแม้ว่าข้าจะรู้จกสีน้ำเงินของบรรพบุรุษมาจากภูเขาเซียนยูรวยแต่ข้าไม่รู้ว่าจะเข้าสู่เส้นทางแห่งความเป็นอมตะได้อย่างไรข้าอยากจะขอคำแนะนำจากผู้เป็นอมตะ เหตุผลใดชะตากรรมของท่านจึงคลุมเครือ เป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นไปไม่ได้ท่านเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาสัสๆจริงอยู่ว่าคนธรรมดาจะเปลี่ยนโชคชะตาด้วยความภาคเพียรแต่จะเบิกชะตากรรมได้อย่างไร ตอนนี้ท่านรู้จักภูเขายูรวยแล้วท่านพบผู้เชี่ยวชาญบ้างไหม ท่านจีจะยอมให้ข้าเปิดเผยข้อมูลของเขาหรือไม่ เคยเห็นไหมท่านต้องเคยเห็นเวียวูเหวย ช่วยแนะนำข้าให้ผู้เชี่ยวชาญได้ไหมหรือสามารถนำประโยคมาถามข้าเวียวูเวียได้ยินไหม ไม่ต้องห่วงเขาปลอดภัยแค่กระจับกระสายไว้ได้พบกับผู้เชี่ยวชาญแล้วจริงๆข้าตกใจมากข้ายังอยู่ในช่วงเวลาที่เร่งด่วนได้โปรดพูดต่อไป ตอนนี้จะบอกยังไงดีถ้าเท่าเตาคิดว่าข้าโกหกล่ะ ผู้อาวุโสอมตะข้าได้พบกับผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกโลกโดยบังเอิญแต่การเปิดเผยตัวตนของเขาอาจจะทำให้เขาไม่มีความสุข ขอเลือกก่อนว่าจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วคิดอย่างไรเมื่อได้ฟังแล้วโอเคได้โปรดพูด ตอนแรกข้าได้ยินมาว่ามีนักรบที่ฆ่าเสือบนภูเขาและได้นางเสือขาวครบชุด เมื่อใกล้จะถึงวันเกิดปู่ที่บ้านเขาเลยอยากซื้อมัน ข้าพบเขาเป็นครั้งแรกในมงคลนั้นตอนนั้นเขาแอบมองมาที่ข้าพอคิดดูแล้วเขาคงสงสัยว่ามีบางอย่างกำลังมาหาข้าในตอนนั้นจึงเสียนชิวกำลังมองท่านอยู่หรือเปล่า ถูกต้องแล้วเขารวบรวมผู้สมรู้ร่วมคิดเพื่อส่งโจมตีข้าเขาประมาทและได้รับบาดเจ็บสาหัสจากข้าและ ถูกวางยาพิษอย่างหนักและถูกจับโดยข้าอย่าพูดถึงชายสารานะระดับสูงต้องยืนยันว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้สามารถจับได้หรือไม่ ต่อมาเมื่อข้ากลับมาที่มงคลหนิงอันนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามีโอกาสไปพบผู้เชี่ยวชาญในเวลานั้นข้าได้ยินมาว่ามีสุนัขจิ้งจอกสีแดงตัวหนึ่งถูกสุนัขตัวหนึ่งกัดไล่ตามและขอร้องเขา สุภาพบุรุษช่วยจิ้งจอกแดงหรือไม่ เขาจ่ายเงินให้นายพรานและเลี้ยงกอมเจ้าหมาตัวร้ายให้ออกไปเบาๆแล้วส่งจิ้งจอกแดงไปรักษาและพามันกลับบ้านเพื่อรักษาบาดแผลหลังจากที่เขาออกเดินทางข้าได้ยินพวกเด็กๆพูดว่าจิ้งจอกแดงรู้สึกคิดถึงบ้านมากหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บเขาจึงปล่อยมันขึ้นภูเขาอะไรนะจิ้งจอกตัวนี้มันอยากไปเองมันเกือบจะข้าโกรธมากขอข้าพูดให้จบก่อนข้าได้ยินข่าวแปลกๆตอนนี้ที่หายอาการบาดเจ็บข้าเพิ่งรู้เรื่องเซียนหยวนจากจิงเจียนชิวข้าก็เลยไปเยี่ยมเขา เขากำลังเล่นกับเพื่อนในขณะนั้นและหลังจากที่ข้าอธิบายความตั้งใจของข้า ข้าก็ขอร้องและเมื่อเขาสัมผัสจิ้งจกมันแสดงให้เห็นอักขระขนาดเล็กสี่ตัวของโลกศักดิ์สิทธิ์ของหยก เขาบอกว่าหยกนี้มาจากภูเขายูรวยแต่เขาไม่ได้พูดถึงคนอื่นมากนัก
เมื่อกี้บอกว่าเขาไปเที่ยวไกลๆรู้ไหมว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่
เวียก็ไม่รู้ อีกอย่างยังมีปฏิทินหารอีก ว้าวใหญ่มาก ก่อนการเดินทางเขาขอให้เพื่อนๆแบ่งปันผู้รากับชาวบ้าน หลังจากที่สุกที่ร้านบ้านไหน ดูใบไม่ร้างแล้วไวรุ่งขึ้นผู้ราก็สุกเต็มที่
คนที่เล่นกับเขาก็แค่มนุษย์ปุถุชนใช่ไหม
เขาเป็นอาจารย์ของโรงเรียนประจำมหาชนและเขาเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกับเขา และเป็นเพื่อนคนเดียวของนายมงคล
โอ้ มีผู้เชี่ยวชาญจริงๆ โชคดีจังโชคดีจริงๆ
ข้าไม่รู้จริงๆว่าเขาจะไปไหนและจะกลับมาเมื่อไร
ท่านไม่ต้องพูดอะไรมากข้าช่วยท่านได้ไหม หากท่านต้องการเข้าสู่ภูเขาอยู่รวยอีกอย่างหนึ่งคือ มีลูกหลานที่มีความสามารถและยังมีกลอุบายอีกอย่าง
หากมีเด็กอายุต่ำกว่า5 ขวบในสายเลือดโดยตรงของบรรพบุรุษของตระกูลเวีย สามารถส่งไปยังคาถาหาสนอมตะของภูเขาอยู่รวยได้ นกกาเรียนซั่วซานจะหมุนเวียนทุกๆ20 ปี เริ่มตั้งแต่เดือนแรกของปีหน้ามันไปหาท่านในตระกูลเวีย
นำจิ้งจกมา แล้วนกกระเรียนจะปรากฏขึ้นแน่นอนในเวลานั้นขอให้เด็กๆ ไปที่ประตูภูเขาและพยายามอย่างเต็มที่จะมีความมาเป็นที่เลี้ยงเป็นเวลา3 ปี
ข้าจะพยายามช่วยเหลือทุกอย่างเต็มที่
และภูเขาอยู่รอยนี้เป็นเพียง